ครับ สวัสดีครับ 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 พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระเนื้อหล่อนะครับ พระเนื้อหล่อโบราณนะครับ วันนี้ก็ให้ชมเหรียญหลวงพ่อค้ามวัดบางระกำนะครับ สร้างปี 2465 66 ประมาณนี้นะครับ จำนวนการจัดสร้างซึ่งน้อยมากๆเลยนะครับ น้อยมากๆเลยนะครับ สร้างไม่ถึง 1,000 เหรียญนะครับ คนแถวบางเลนถือว่าหวงแหนมากๆนะครับ มีความมั่นใจในความเหนียวมากๆเลยนะครับ เหนียวมากๆ เหรียญหลวงพ่อค้ามรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ ถือว่าคนบางเลนมั่นใจเทียบเท่ากับเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับ เห็นความสวยงามของพระเนื้อหล่อโบราณไหมครับ ผิวพรรณวรรณะนี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ การปั้นหุ่นนี่นะครับ ถือว่าสวยมากๆ ปั้นรูปหลวงพ่อ ถือว่ามีความอ่อนช้อยสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ปั้นลายกนกก็นี่นะครับ กนกรอบเหรียญนี่ก็เป็นเส้นเลยนะครับ คมชัดเป็นเส้นเลยนะครับ นี่นะครับ คือพระหล่อโบราณที่มีความสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ หูปิงนะครับ เป็นหูปิงมาด้านหน้านี่นะครับ นี่นะครับ ท่านเห็นเนาะ ท่านเห็นความสวยงามนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ผิวพรรณวรรณะเขียวอมเหลืองนะครับ นี่นะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายให้เห็นอยู่เป็นจุดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ฝังไว้ในเนื้อพระนะครับ ด้วยกรรมวิธีหล่อแบบโบราณนะครับ นี่นะครับ ท่านดูแล้วศึกษาไว้ได้นะครับ ดูไว้แล้วจดจำนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ EP ต่อไปจะให้ชมอะไรติดตามนะครับ